สวัสดีครับผมแอนอ่อนวรรณพินสายฮกจากช่อง aen channel ครับคลิปนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะครับจะเอาตัวอย่างมาให้ดูก่อนนะครับวันเวลาที่จะลงคลิปเต็มนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับที่รออยู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่าโปรดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเอาคลิปตัวอย่างมาให้ดูกันก่อนนะครับเพื่อเป็นการจะได้รู้แนวทางนะครับจะได้เตรียมตัวว่าเออเราจะหัดพิณกันในลักษณะยังไงนะครับอ่าเพราะว่าสำหรับญาติพิณหน้าใหม่ของเราก็ยัง บางคนก็ยังยังไม่ได้ลายนั้นนะครับบางคนก็ยังไม่ได้ท่อนนั้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไม่ ก็เอาไปเติมเต็มกันนะครับแต่ละคลิปแต่ละคลิปมันก็สามารถต่อปฏิปต่อกันได้หมดนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำ คลิปยาวนะครับคลิปยาวทีเดียวได้เพราะว่ามันจะ ต้องเข้าใจมือใหม่นะครับต้องเข้าใจมือใหม่แล้วก็หน้าใหม่ที่หัดพิณรับรองว่างงแน่นอนถ้ายาวนะครับเพราะว่าอันนั้นผมผ่านมาแล้วนะครับก็คือถ้ายาวมากก็จะจำไม่ได้นะครับแค่สั้นๆก็จำไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นนี่ ทางแนวทางของช่อง aen channel นะครับก็จะพยายามทำให้สั้นช็อตสั้นๆนะครับแล้วก็ให้กระชับรัดกุมให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับให้ละเอียดที่สุดนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปแล้วก็ก่อนที่จะมาทำช่องนี้นะครับ ก็คิดโปรเจกต์ไว้เยอะนะครับจริงๆมันมีโปรเจกต์เยอะในหัวนะครับจริงๆช่องเราเป็นช่องเล็กๆนะครับช่องเล็กๆเป็นช่องเล็กๆแล้วก็เป็นช่องที่ใหม่มากนะครับใหม่มากก็คือช่องนี้สร้างขึ้นมาทำจริงจังเลยไม่ถึงสามเดือนไม่ถึงสี่เดือนครับสามเดือนหน่อยๆ ก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจาก ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ติดต่อเข้ามาทั้งหน้าไมค์แล้วก็หลังไมค์นะครับให้กำลังใจเข้ามาทั้งหน้าไมค์แล้วก็หลังไมค์นะครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แนวทางของการทำช่องผมคิดว่า ครั้งต่อไปนะครับอนาคตข้างหน้าหรือว่าเร็วๆนี้นะครับก็จะมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาจากการเล่นพิณนะครับครับอาจจะมี เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับการถ่ายทำคลิปแต่ละคลิปหรืออะไรประมาณนี้ผมคิดไว้นานแล้วนะฮะคิดไว้นานตั้งแต่เริ่มแรกที่จะทำช่องนะครับ แต่ว่าด้วยความ ด้วยความพร้อมนะครับด้วยความพร้อมแล้วก็เวลา มันไม่พร้อมไม่พร้อมเลยนะครับเพราะว่าการถ่ายทำบางทีเห็นผมเห็นคลิปผมออกมาประมาณสิบนาทีกว่าๆเนี่ยนะครับหรือสิบนาทีอะไรประมาณนี้หรือกี่นาทีก็ตามบางทีถ่ายทำกันเป็นวันนะครับถ่ายทำกันเป็นวันเพราะว่าผม จะพยายามที่จะให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับก็คือการตัดต่อการเก็บรายละเอียดนะครับแต่สังเกตดูคลิปแต่ละคลิปก็จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะยุ้มหยิมนะครับค่อนข้างจะมากอยู่นะครับแต่ว่าคือการทำออกมาทำคลิปออกมาให้ดีๆแล้วก็ทำคลิปออกมาให้ละเมียดละไมผมคิดว่าเป็นการให้เกียรติคนดูด้วยนะครับฉะนั้นนี่ผมก็เลยค่อนข้างที่จะใส่ใจตรงนั้นมากเป็นพิเศษนะครับก็เลยใช้เวลาค่อนข้างจะนานแต่แต่ละคลิปนะครับฉะนั้นการถ่ายคลิปบางทีถ่ายสต็อกไว้นะครับถ่ายสต็อกไว้มันก็กว่าจะได้เอาออกมานี่ก็ เอ่อหลายวันนะเพราะว่าการตัดต่อการมาจะจับแต่งนะครับเพราะว่าเราตัด ถ่ายหลายช็อตนะครับมาประกอบกันฉะนั้นนี่มันก็จะเสียเวลาตรงนั้นนะครับแต่ก็คุ้มค่ากับคนดูนะครับผมก็ถือว่าผมเหนื่อยแต่ว่าก็คุ้มค่ากับคนดูก็ถือว่าให้เกียรติคนดูด้วยนะครับ Channel จริงๆช่องช่องนี้ช่อง aen channel เป็นช่องของของทุกๆคนนะครับไม่ใช่ของผมคนเดียวผมถือว่าอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้ก็มีกำลังใจเข้ามาเยอะนะครับมีการติติงแนะนำเข้ามานะครับว่าเออให้ทำอย่างง้นอย่างนี้นะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ต่อไปอาจจะเป็นเบื้องหลังนะครับอาจจะมีเบื้องหลังแทรกเข้ามาในส่วนของคลิปนะครับแล้วก็คลิปตัวอย่างนะครับมีคลิปตัวอย่างแล้วก็คลิปเบื้องหลังอะไรประมาณนี้นะหรือว่าอาจจะคลิปตัวอย่างแล้วมีเบื้องหลังแทรกเข้าไปนิดๆหน่อยๆให้ ผ่อนคลายนะให้เกิด เอ่อเขาเรียกอะไรนะครับให้มีอรรถรสในการดูคลิปไม่ใช่ว่าเครียดกับการหัดเล่นพิณอย่างเดียวจริงไหมครับให้ดูคลิปตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกคลิปหนึ่งครับแอนออนวนาพินสายหกจากช่อง aen channel ครับ แบ่งออกเป็นสามแถวในการหัดแต่ว่าเหรียญสำเนียงนี่ผมสิเหรียญทั้งสามแถวรวมกันเลยนะครับเป็นซ่าๆครับ สำเนียงแถวแรกคือจังซี่ครับ อันนี้คือแถวแรก แถวแรกที่เดียวนะครับ บัดนี้มาเบิ่งแถวแรกร่วมกันสองเทียนะครับมันสิมีลามาขันกลางนะครับ เสียงคนเว้าสิประมาณนี้ครับมีลาโดมิโดเลลาโดลานี่ตัวนี้สิเป็นตัวเชื่อมลามีลาโดมิโดเลลาโด ปากกลับไปต่อแถวที่สามเลยครับ